จุดประสงค์อะไรครับที่ทำให้แบบพวกคุณแบบสองคนเนี่ยมาทำเซิร์ฟนี้ครับหรือทำโปรเจกต์นี้
อ่าเริ่มจากผมเลยนะคือผมรู้สึกแบบ โลไหนมันไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ก็เลยมาเอามาทำเองเลย แบบเอาที่ถูกใจตัวเองอะ นั่นแหละสร้างเองเลย
โอ้ แล้วคุณเซนเซล่ะครับ
ถูกต้องครับผม อ๋อผมผมว่างครับ
อ้อโอเค
ความจริงแล้วผมอยากเจเด็กครับ
ก็เลยก็เลย
<laughs> มี story ไหมครับเซิร์ฟนี้
อืมมีครับ
อุ้ย นี่ครับ
ไหนครับขอแบบ ขอซิมหน่อยได้ไหมครับ
ผม spoil ได้ไหมว่ามันเหลี่ยมมาก
อะไรนะ ใช
<laughs> spoil ได้ค่รับ spoil ได้ครับ spoil เลย
เฮ้ยเขินผม spoil ไว้ว่า ตอนสุดท้ายพวกคุณ
ตอนสุดท้ายอาจจะตายครับ
อาจจะแค่บางคนหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่อย่างอ่าที่รู้นะ ก็ เป็นพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง เมียก็มีแต่อยู่ในท้อง
เป้าหมายที่ผมบอกนี่ก็คือ spoil เลยนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
จับเด็กมา มาก่อนครับไม่มีอะไรจับเด็กมาก่อนเฉย
นะครับ ซี อี โอ แยกร่าง
ยังไม่ยังไม่